สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟพิสูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กับรถแต่งสุดหล่อสุดเท่อีกหนึ่งคันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับกระบะซิ่งซิ่งคันนี้นะคะ กับตัว All New Triton นะคะ เป็น Single Cab เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel ค่ะ
อ่านะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อและเป็นสีขาวนะครับโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่าแน่นอนนะครับเห็นแต่งอย่างนี้คือเราจัดเต็มให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะครับโดยคันนี้นะครับต้องบอกนิดนึงว่าลูกค้ามีสิทธิพิเศษนะครับเป็นครอบครัวมิตซูเพราะมีรถมิตซูอยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วทำให้คันนี้เนาะลูกค้าใช้เงินรับรถเพียง
สามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทแบบแต่งครบแบบนี้กันหล่อๆไปเลยนะครับ
อืมก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ
แล้วด้วยค่างวดนะครับก็ยังสบายๆแค่เพียงหมื่นกับห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองเป็นเวลาทั้งหมดเจ็ดปีผ่อนจบไปเลยด้วยนะครับ
อืม โอ้เดี๋ยวเราพาชมกันเนาะว่าออปชั่นตัวรถแล้วก็ของตกแต่งทั้งหมดในโปรโมชั่นนี้มีอะไรกันบ้างคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะแล้วก็จะมีสลัก Mitsubishi ไว้นะพร้อมกับตัวโลโก้เลยเป็นดำด้านนะคะก็จะดูสวยงามดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายตัวไฟหน้านะคะก็จะเป็นฮาโลเจนนะคะก็จะเป็นแสงสีส้มก็ดูแลรักษาง่ายเช่นเดียวกันนะคะที่ในโปรโมชั่นนี้นะติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะกันชนหน้าเหล็กแบบนี้นะคะของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี สวยงามเป็นไฟส่องสว่างแบบนี้รวมถึงสปอตไลท์นะคะเอาไว้ลุยเอาไว้ส่องสว่างได้เลยชัดเจนนะคะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะห่วงแดงโอเมก้าเอาไว้ลากจูงเพิ่มเติมได้นะคะก็ดูแข็งแรงบึกบึนกันไปเลยค่ะ
ล้อแม็กนะครับเราได้เปลี่ยนใหม่แน่นอนนะครับจากล้อเดิมที่เป็นล้อกระทะ สิบหก นิ้วนะครับจัดให้ใหม่นะครับเป็นล้อออฟโรดหล่อๆกันแบบนี้เลยมีลายให้ลูกค้าเลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ลูกค้าได้เลือกมาเป็นลายของ Oasis นะครับมาพร้อมยาง เอ ที นะครับไซส์ของยาง เอ ที จะเป็นไซส์ขนาด สองหกห้า นะครับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับก็ใส่ใหญ่ๆเต็มซุ้มกันไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มความหล่อนะครับก็ต้องมีการตกแต่งซุ้มล้อนะครับใส่เพิ่มเข้าไปด้วยเป็นซุ้มล้อแบบหมุดด้วยนะโอ้โหเนี่ยเขาจะตัดตรงหน้าด้วยนะครับให้มันเข้ากับตัวกันชนหน้าเหล็กที่แต่งเข้ามาด้วยนะครับแล้วสำหรับด้านข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบพับปรับมือ manual เอานะครับแต่มีขนาดใหญ่นะก็ดูได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแลรักษาด้วยนะใช้งานง่ายมากๆกันสาดข้างเรียบร้อยครับติดให้ทั้งคู่ครับสองบานเลยนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับติดให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่ด้วยนะครับเบ้ามือจับนะครับใส่เข้าไปให้ทั้งสองข้างเลยนะมีโลโก้คำว่าไทรทันเป็นสีแดงตกแต่งให้สวยๆด้วยนะครับและตัวตอนเดียวนะครับนี่จะมีตัวกันกระแทกข้างประตูนะครับติดมาให้จากโรงงานเลยนะอันนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับมีโลโก้คำว่า Mitsubishi ตกแต่งมาให้ด้วยนะครับแล้วส่วนที่ติดเพิ่มเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวบันไดเหล็กนั่นเองนะครับการขึ้นรถนะครับลงรถทำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวขับสี่เนาะความสูงมันก็สูงกว่าตัวปกตินิดนึงนะครับมีตัวนี้เพิ่มก็ช่วยเรื่องการขึ้นลงได้ง่ายขึ้นนะก็ด้านหลังนะครับสำหรับราวยึดตัวนี้ครับต้องบอกว่าสำหรับ All New Triton ตัวใหม่ชิ้นนี้สามารถถอดออกได้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะหรือจะเก็บไว้พาดของมัดของก็ยึดตัวนี้ไว้อยู่เหมือนเดิมนี้ก็ได้นะครับมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะ ง่ายมากๆครับแค่ถอดน็อตออกก็ออกได้เลยนะครับนี่ตัวนี้จะมีขอเกี่ยวยึดด้านข้างมาให้ด้วยนะครับโหเรียงยาวมาเลยนะพร้อมใช้งานกันเลยนะครับและแน่นอนครับเราได้มีการติดตั้งกระบะ liner ของแท้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับต้องบอกว่ากระบะ liner ของตัวใหม่นี่ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะเพราะว่ามันต้องรองรับพื้นที่ของตัวกระบะใหม่นะครับที่มีพื้นที่ใหญ่มากๆเรียกว่าแทบจะใหญ่ที่สุดในบรรดากระบะที่มีตอนนี้เลยนะครับสำหรับช่วงล่างตัวนี้ครับแหนบจะให้มาเป็นสี่ชิ้นและเป็นแหนบที่ทำจากเหล็ก High Tensile Steel ด้วยนะครับทำให้มีความหนานะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีนอกจากนี้นะครับการขับขี่อย่างนุ่มนวลด้วยนะเพราะเวลาเราขับโดยไม่มีของบรรทุกตัวแหนบเนี้ยจะทำงานได้ไม่ทั้งหมดนะการขับขี่ต้องบอกว่าโหตัวนี้อย่างนุ่มเลยนะครับ
ทางส่วนทางด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายปิดท้ายนี้เนาะของเรานะคะ รุ่น All New Triton เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวล็อกแบบ สอง จุดแบบนี้นะคะ เพื่อเน้นการบรรทุกให้มากขึ้นทำให้ดูแข็งแรงมากขึ้นนะคะ รวมถึงเชสซีตัวใหม่นะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักนะคะ ได้มากขึ้นเน้นการบรรทุกจริงๆ แล้วก็ด้านท้ายนี้นะคะ ก็จะมีกันชนหลังเหล็กแบบนี้ให้เลยนะคะ ในโปรโมชั่นเซตนี้นะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ มีไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี นะ รวมถึงมีเหล็กลากจูงเหล็กห่วงแดงโอเมก้าแบบนี้ด้วยนะคะ
ภายในของ All New Triton นะครับแน่นอนก็มาเป็นเบาะหนังให้เลยนะครับเป็นเบาะหนังไวนิลออกสีเทาๆกันแบบนี้ทั้งสองที่นั่งกันเลยนะครับมีที่เท้าแขนด้วยนะที่เท้าแขนนะครับมีช่องเก็บของอยู่ด้านในแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็จะให้มาเป็นพวงมาลัย power นะครับมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีถุงลมนิรภัยทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะครับมีทั้งตั้งแต่นี่แอร์แบ็กด้านหน้านะครับแอร์แบ็กฝั่งข้างคนขับและแอร์แบ็กที่หัวเข่าของคนขับด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมี ระบบนี่เลยนะครับเป็น traction control นะครับช่วยควบคุมสมดุลรถเวลารถเสียสมดุลให้ด้วยนะครับกุญแจมาเป็นรีโมทให้แบบนี้เลยนะครับโอ้เนี่ยใช้งานง่ายๆ และเป็นแบบดีดพับด้วยนะรุ่นนี้นะครับก็ให้จอมาเลยนะครับเป็นจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับก็เป็นขนาด สิบ นิ้วกันเลยนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยโหนี่ตอนเดียวจริงวะเนี่ยครับมาให้เต็มจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีตัวเปิดปิดนี่ครับตัวแสดงเปิดปิด passenger airbag ก็คือ airbag ฝั่งข้างคนขับตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านข้างนี้นะครับสำหรับใครเผื่อมีเด็กเล็กนะครับนั่งไปด้วยสามารถติดตั้งคาร์ซีทที่ฝั่งข้างคนขับตัวนี้ได้เลยนะครับระบบแอร์ของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบบิดเอานะใช้งานง่ายมากๆนะครับแบบบิดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพิ่มความแรงเพิ่มความอุ่นตรงนี้ได้เลยนะครับข้างล่างก็มีทั้งช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ แล้วก็นี่ที่เสียบเหมือนที่จุดบุหรี่นะครับก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีปุ่ม Diff Lock ด้วยนะเพราะตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมีระบบ Differential Diff Lock นะครับเพื่อล็อกเพลาให้การลุยเนี่ยสามารถทำได้ดีมากขึ้นกว่าปกติด้วยนอกจากนี้เกียร์รุ่นนี้นะครับเป็นเกียร์ใหม่นะเป็นเกียร์หกเกียร์นะครับเนี่ยใช้งานยากมากเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอยากเข้าเกียร์หลังนะครับมีตัว shift ขึ้นนะครับโยกแล้วขึ้นไปทางนี้ก็สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้ง่ายๆเลยแล้วระบบ โฟร์ wheel ของรุ่นนี้ก็จะเป็น Easy Select โฟร์ Wheel Drive นั่นเองนะครับนี่สามารถเล่น ทู High โฟร์ High โดยสามารถเปลี่ยนสองโหมดนี้ระหว่างขับขี่ได้โดยไม่ต้องจอดได้เลยนะครับหรือจะพร้อมลุยสุดๆก็กดลงตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าโหมด โฟร์ Low นะครับพร้อมลุยกันได้เลยด้วยนะครับ
สำหรับขุมพลังคันนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตรนะคะ Hyper Power นะคะเป็นเครื่องยนต์ใหม่เลย สี่ เอ็น สิบหก นะคะให้แรงม้าได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะพร้อมกับ วี จี Turbo นะแล้วก็มีตัวมอเตอร์ควบคุมการเปิดปิดวาล์วให้ด้วยนะคะรวมถึงเสื้อสูบก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยด้วยนะคะทำให้ทั้งเบานะทนทานแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะนอกจากนี้ลูกค้าก็ได้สั่งติดตั้งตัวแผงบุกันความร้อนบนฝากระโปรงแบบนี้เพิ่มเติมมาก็คือรวมอยู่ในเซ็ตราคาโปรโมชั่นที่แจ้งแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าก็มุ่งเน้นไปใช้ในธุรกิจการขนส่งนะคะก็เดี๋ยวจะมีการไปตีตู้ทึบเพิ่มนะแล้วก็จะเอากลับมาให้เราถ่ายคลิปถ่ายรูปเดี๋ยวเราพาชมให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โห โอ้โหนะครับก็พร้อมใช้งานเชิงพาณิชย์ก็เอาไปใช้ได้จะพร้อมลุยเข้าสวนก็ใช้งานได้ครบโอ้โหครบถ้วนจริงๆนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจนะครับการตกแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบอื่นยังไงครับบอกเลยว่าติดต่อนะครับสอบถามเรามาได้เลยนะครับเราจัดให้ได้ทุกรูปแบบแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะจัดเต็มจัดสวยแต่งเต็มแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวแล้วแต่สำหรับคันนี้มีลูกค้าแล้วนะคะก็เตรียมพร้อมส่งมอบกันแล้วค่ะ
แน่นอนนะครับเราต้องมีตุ๊กตาน้องหมาเตรียมให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ